KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าเคล็ดลับหมักเนื้อสัตว์ให้นุ่มกลมกล่อมถึงเนื้อใน การหมักมีหัวใจอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกคือทำให้เนื้อนุ่ม ไม่ว่าจะด้วยเครื่องปรุงที่มีกรดอ่อนๆ อย่างน้ำส้มสายชู ไวน์ หรือไขมันอย่างน้ำมัน โยเกิร์ต ที่เข้าไปทำให้โปรตีนในเนื้อสัตว์อ่อนนุ่มลง ข้อต่อมาก็เพื่อปรุงแต่งกลิ่นและรสให้เข้าเนื้อ ด้วยการหมักเกลือ พริกไทย เครื่องเทศ และสมุนไพรต่างๆวัฒนธรรมการหมักอาหารนี้นะคะ มีอยู่ทั่วทุกประเทศในโลก เช่น คนอินเดียเนี่ยนิยมหมักแพะ แกะ ด้วยโยเกิร์ตกับเครื่องเทศปริมาณมากเพื่อดับกลิ่นสาบเนื้อ ทำให้เนื้อนุ่มและเครื่องเทศซึมเข้าเนื้อ แล้วจึงนำไปผัดหรือแกงค่ะ ส่วนประเทศสหรัฐอเมริกาที่โด่งดังเรื่องฟาสต์ฟู้ดเนี่ย จะหมักไก่ด้วย buttermilk และเครื่องเทศ เพราะเชื่อว่าแคลเซียมในโยเกิร์ตและนมสดทำให้เนื้อเยื่อในเนื้อสัตว์อ่อนนุ่มลงค่ะ ส่วนอาหารยุโรปไม่นิยมการหมักสักเท่าไหร่ค่ะ อย่างมากมีเพียงน้ำมันมะกอก กระเทียม สมุนไพรสด เพื่อให้มีกลิ่นอ่อนๆของสมุนไพร ส่วนเกลือมักใช้โรยก่อนนำไปย่างให้สุก เพราะไม่ต้องการให้เกลือดึงน้ำออกจากชิ้นเนื้อ มีบ้างที่เขาจะหมักด้วยไวน์หรือน้ำส้มสายชู เพื่อให้เนื้อเปื่อยยุ่ย แต่โดยมากนะคะจะใช้กับการหมักเนื้อที่มีลักษณะเหนียว เพื่อนำไปเคี่ยวเป็นสตู เช่นสตูเนื้อไวน์แดง เนื้อย่างสัญชาติเกาหลีที่เราชอบกินกันก็หมักด้วยแอปเปิล ลูกแพรนอกจากให้กลิ่นหอมแล้ว กรดในผลไม้ยังทำให้เนื้อเปื่อยดีอีกด้วยค่ะ ส่วนอาหารไทยก็มีการหมักไก่ย่างด้วยกะทิ รากผักชี กระเทียม พริกไทย หรือหมักด้วยสับปะรด มะละกอ เพื่อให้เนื้อนุ่ม เพราะในสับปะรดนะคะ มีเอนไซม์ช่วยย่อยเส้นใยเนื้อให้อ่อนตัวลง หากว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะหมักด้วยโชยุ มิริน ขิง ส่วนอาหารจีนหมักด้วยแป้งมันสำปะหลัง เหล้าจีน ซีอิ๊ว น้ำมันหอยหรือบางสูตรอาจจะมีวิธีลัดโดยใส่เบกกิ้งโซดาเพื่อให้เนื้อเปื่อยเร็วขึ้นค่ะ สำหรับเทคนิคการหมักให้นุ่มและเข้าเนื้อ อาจใช้วิธีการบีบนวดชิ้นเนื้อให้ของเหลวซึมเข้าได้เร็วขึ้น ทุบหรือจิ้มเนื้อให้ทั่วก่อนเพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าได้ง่าย ข้อสำคัญนะคะ เมื่อหมักเสร็จแล้วเนี่ยให้ใส่จานปิดด้วยพลาสติกแรป นำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดา เพราะถ้าหากเราพักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง เครื่องปรุงจะซึมเข้าเนื้อได้เร็วก็จริงนะคะ แต่ก็อาจจะก่อให้เกิดแบคทีเรียในอาหารได้ค่ะจริงๆแล้วการหมักไม่จำเป็นต้องหมักด้วยของเหลวเสมอไปนะคะ ฝรั่งมีคำเรียกการหมักแบบแห้งเฉพาะว่า dry rub หรือ spice rub คือการพอกเนื้อสัตว์ด้วยเครื่องเทศแห้ง เช่น การทำบาร์บีคิว ใช้วิธี dry rub พักไว้หนึ่งคืน ก่อนนำไปลมควันหรือย่าง พร้อมกับทาด้วยซอสบาร์บีคิวอีกครั้ง บางคนอาจไม่ค่อยชอบวิธีนี้เท่าไหร่ เพราะอาจรู้สึกไม่ค่อยเข้าเนื้อ และเครื่องปรุงก็จะเกาะอยู่บนผิวอาหารค่ะ บางครั้งเวลาโดนน้ำมันหรือของเหลวเนี่ย ก็อาจจะละลายหลุดไปได้เลยมีการคิดค้นอีกวิธีที่ทำให้รสชาติซึมเข้าเนื้อได้ดีขึ้น เรียกว่า brining หรือการแช่อาหารในน้ำเกลือเข้มข้น นิยมใช้กับไก่งวงหรือเนื้อชิ้นโตๆค่ะ โดยใช้หลักการออสโมซิสให้น้ำวิ่งจากที่ที่มีความเข้มข้นสูง ไปสู่ที่ที่มีความเข้มข้นต่ำ ซึ่งก็คือด้านในผิวของเนื้อสัตว์ และวิธีนี้ยังช่วยให้เนื้อสัตว์ชุ่มฉ่ำเมื่อสุกแล้วอีกด้วยค่ะ แต่ไม่ว่าจะหมักสไตล์ไหน สำคัญคือรสชาติของเครื่องหมัก ความสมดุลระหว่างน้ำมันและกรด หากของเหลวที่ใช้หมักมีความเป็นกรดมากนะคะ อาจจะทำให้เนื้อยุ่ย แหยะ ไม่น่ารับประทาน อีกประการคือระยะเวลาการหมัก ชนิดและขนาดของเนื้อสัตว์ก็สำคัญค่ะ เนื้อสัตว์บางชนิดเนี่ยดูดซึมน้ำหมักได้เร็ว เช่น ปลา กุ้ง หมักเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็พอค่ะ เพราะหากทิ้งไว้นานเนี่ยจะมีรสชาติจัดเกินไป อย่างเนื้อไก่ส่วนน่องก็อาจจะหมักเข้าเนื้อง่ายกว่าส่วนอกที่หนากว่า ส่วนไก่ทั้งตัวเนี่ยอาจหมักไว้ หนึ่งถึงสอง วัน โดยหมั่นกลับด้านให้ทั่วๆ เพื่อให้เครื่องหมักกระจายทั่วชิ้นเนื้อ มีเคล็ดลับมาบอกอีกนิดนะคะ คือการเลือกใช้ภาชนะก็สำคัญ ควรเลือกใช้ภาชนะที่เป็นแก้ว กระเบื้อง หรือพลาสติก ไม่ควรใช้ภาชนะจำพวกสแตนเลส เพราะจะทำปฏิกิริยากับกรดในน้ำหมัก ทำให้อาหารเสียรสชาติ หรือหมักเนื้อสัตว์ในถุงพลาสติกซิปล็อกแทนก็ได้ค่ะ เพราะจะช่วยประหยัดพื้นที่จัดเก็บ และสะดวกในการนวดให้เครื่องปรุงซึมเข้าชิ้นเนื้อได้ง่าย เครื่องปรุงของเหลวที่ใช้หมักหรือน้ำหมัก ถ้าเกิดเราทำแล้วเหลือนะคะ ก็ให้ใช้เป็นซอสทาบนเนื้อระหว่างปิ้งหรือย่างเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเนื้อสัตว์ของเราค่ะ หรือแทนที่จะทิ้งก็นำมาเคี่ยว ปรุงรสทำเป็นซอสได้เช่นกันค่ะ
KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก